การทดสอบหาขนาดเม็ดของวัสดุหรือ Sieve Analysis การทดสอบหาขนาดเม็ดของวัสดุหรือ Sieve Analysis เป็นการหาการกระจายของขนาดเม็ดดินทั้งชนิดเม็ดละเอียดและเม็ดหยาบ โดยวิธีร่อนผ่านตะแกรงขนาดต่างๆ จากขนาดใหญ่จนถึงขนาดเล็กสุดที่มีขนาดช่องผ่าน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า มิลลิเมตร หรือเรียกว่าตะแกรงเบอร์ สองร้อย การทดสอบหาขนาดเม็ดของวัสดุทำได้สองวิธีด้วยกัน วิธีที่หนึ่ง การทดสอบหาขนาดเม็ดของวัสดุโดยร่อนผ่านตะแกรงแบบล้าง การทดสอบจะใช้กับวัสดุที่มีส่วนเม็ดละเอียดปนอยู่มาก เช่นวัสดุดินลูกรัง หินคลุก เป็นต้น วิธีที่สอง การทดสอบหาขนาดเม็ดของวัสดุโดยร่อนผ่านตะแกรงแบบไม่ล้าง จะใช้กับการทดสอบวัสดุชนิดเม็ดหยาบ ที่มีส่วนละเอียดน้อย เช่นหินขนาดต่างๆ ที่ใช้ผสมคอนกรีต หรือทำผิวจราจร วิธีการทดสอบทั้งสองวิธี มีวิธีการทดสอบและการคำนวณหาค่าเหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันที่วิธีการเตรียมตัวอย่าง ถ้าเป็นแบบล้างจะต้องนำตัวอย่างไปล้างก่อนหาขนาดเม็ดวัสดุ การทดสอบ นำตัวอย่างวัสดุที่อบแห้งดีแล้วไปชั่งหาน้ำหนัก โดยปริมาณที่จะใช้ในการทดสอบขึ้นอยู่กับขนาดเม็ดวัสดุ โดยดูจากตาราง จากค่าในตารางในแถวแรกจะเห็นว่าถ้าวัสดุที่มีขนาดเล็กคือผ่านตะแกรงเบอร์สี่มีจำนวนมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างที่จะต้องเตรียมเพื่อทดสอบก็จะใช้เพียงครึ่งกิโลกรัม แต่ถ้าวัสดุที่มีขนาดใหญ่จำนวนที่จะใช้เตรียมทดสอบก็จะต้องเพิ่มขึ้นตามลำดับ การทดสอบแบบล้าง นำตัวอย่างที่ชั่งแล้วใส่ภาชนะ เทน้ำลงไปในภาชนะจนท่วมดินตัวอย่าง แช่ทิ้งไว้ประมาณสี่ชั่วโมง แล้วนำไปเขย่าประมาณสิบนาที ขณะเขย่าระวังอย่าให้น้ำกระชอกออกจากภาชนะ เทตัวอย่างดินลงบนตะแกรงเบอร์สองร้อย ถ้าหากตัวอย่างมีเม็ดขนาดใหญ่ปนอยู่มาก ควรใช้ตะแกรงที่มีขนาดใหญ่กว่าเบอร์สองร้อย เช่นตะแกรงเบอร์สี่ วางซ้อนไว้ข้างบน เพื่อป้องกันการฉีกขาดของตะแกรงเบอร์สองร้อย จากนั้นใช้น้ำล้างจนกว่าไม่มีวัสดุผ่านตะแกรงเบอร์สองร้อยอีก โดยสังเกตจากน้ำที่ไหลผ่านวัสดุว่ามีความใส เทตัวอย่างลงในภาชนะแล้วนำไปอบแห้งที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสิบ องศาเซลเซียส เตรียมเครื่องมือเขย่านำตะแกรงขนาดต่างๆวางซ้อนทับกัน จากขนาดใหญ่จนถึงขนาดเล็กตะแกรงเบอร์สองร้อย และถาดรองวางลงบนเครื่องเขย่า นำตัวอย่างที่อบแห้งแล้วเทใส่ในตะแกรงบนปิดฝาและล็อก เปิดเครื่องเขย่า จนตัวอย่างผ่านตะแกรงเขย่านานประมาณสิบห้านาทีจึงปิดเครื่อง นำตัวอย่างที่ค้างตะแกรงขนาดต่างๆไปชั่งหาน้ำหนัก ก็จะได้น้ำหนักดินที่ค้างตะแกรงขนาดต่างๆ การทดสอบแบบไม่ล้าง เมื่อชั่งวัสดุแล้วไม่ต้องล้างนำไปเข้าเครื่องเขย่าผ่านตะแกรงขนาดต่างๆ การคำนวณหาค่าน้ำหนักตัวอย่างที่ผ่านตะแกรงขนาดต่างๆ จะเท่ากับน้ำหนักของตัวอย่างทั้งหมดที่ใช้ทดสอบ ลบด้วยน้ำหนักที่ค้างตะแกรงขนาดต่างๆสะสม การคำนวณหาค่าเปอร์เซ็นต์ผ่านตะแกรงจะเท่ากับ น้ำหนักตัวอย่างที่ผ่านตะแกรงขนาดต่างๆหารด้วยน้ำหนักของตัวอย่างทั้งหมดที่ใช้ทดสอบคูณด้วยหนึ่งร้อย